สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เปิ้ลเอาของถูกมาขายให้นะคะ ก็ขายบ้านพร้อมที่ดินนะคะ หน้ากว้าง สิบสองจุดห้า เมตร แล้วก็ลึกเข้าไป สามสิบสอง เมตรนะคะ บ้านหลังนี้ติดถนนลาดยางเลยนะคะ อยู่ในตำบลบางเก่านะคะ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ สำหรับหลังนี้เขาขายที่ หกแสนห้าหมื่น บาท เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ก็จะเป็นบ้านที่ต้องทำใหม่แหละ ถ้าว่าคนที่เขา ถ้าพี่ๆท่านใดชอบอ่ะ ก็ต้องทำใหม่นะคะ เพราะบ้านก็เหมือนอยู่อาศัยแบบชั่วคราว เออ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ ก็นี่เป็นบริเวณให้ดูสภาพแวดล้อมนะคะ ว่ามีเพื่อนบ้านไหมนะ ถนนเส้นนี้กว้างมากนะคะ ก็มีรายทางอีก ถ้าตามถนนลาดยางแล้วก็ประมาณ แปด เมตรได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะคะ ไปค่ะ เข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ เปิ้ลเดินมาด้านข้างนะคะ ด้านหน้าเขาจะทำเป็นร้านขายของนะคะ ขายพวกของเก่า รับซื้อของเก่าแล้วก็มาขาย อันนี้จะเป็นบ้านที่แกอยู่นะคะ ก็คล้ายๆบ้านน็อกดาวน์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาสร้างเองอะ เป็นไม้ซะส่วนใหญ่ ก็จะเป็นบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับสาม นะคะ ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี แกขายราคาที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ที่ดินหนึ่งงาน ก็ผ่านตัวบ้านก็จะมีแบบนี้นะคะ ที่เราเห็นนี่พื้นกระดานไม้นะคะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับหาดชะอำประมาณ สิบ กิโลได้นะคะ ประมาณนี้แหละ อ่า ก็สามารถถนนหน้าบ้านอะสามารถออกไปทั้งชายหาดได้ แล้วก็ไปตัวเมืองเพชรบุรี ไปกรุงเทพได้ ไป ไปถนนเลียบ อ่า เขาเรียกว่าถนนเลียบชายหาดอะ คลองโคนนะคะ ไปกรุงเทพได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ภายในบ้านถ้าซื้อก็ต้องปรับปรุงแล้วค่ะ ส่วนน้ำนี่เขาใช้น้ำประปานะคะ ประปาส่วน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิ้ลเอาให้ชัวร์นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ที่แกขายนี่แกต้องการที่จะกลับบ้านนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะ เพราะว่าแม่ของพี่ผู้หญิงอะค่ะ เขาป่วยนะคะ แล้วอยู่คนเดียวด้วยตอนนี้นะคะ เขาก็เลยต้องการขายด่วนนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ที่ดินที่ อ่า อยู่ติดกับถนนลาดยางเลยนะคะ สามารถเอาไว้ค้าขายก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นที่ เป็นทางผ่านของหลายหมู่บ้านเลยนะคะ เส้นหลักเลย ตลาดนัดก็อยู่ใกล้ๆกับตรงนี้แหละค่ะ อันนี้ห้องลูกชายแกนะคะ ก็พี่ๆท่านใดชอบที่ดินติดถนนลาดยางนะคะ ทางเข้าออกสะดวก สามารถทำการค้าการขายได้ด้วยนะคะ ก็เปิ้ลแนะนำนะคะ แปลงนี้ถือว่าราคาถูกนะคะ ราคาไม่แพงไม่แรงนะคะ ซื้อได้ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะคะ จริงๆอ่ะแกว่าจริงๆอ่ะถ้าว่าแกไม่รีบขายอ่ะแกก็อยากได้ราคาอื่นนั่นแหละแต่ราคาที่มากกว่านี้แต่ตอนนี้แกรีบนะคะแกก็เลยขายราคานี้เหมือนว่าอยากให้คนซื้อมาซื้อเลยนะคะแบบด่วนๆเลยเพราะแกเป็นห่วงแม่ของแกจริงๆนะคะ นั่นน่ะรถยนต์ของเปิ้ลจอดอยู่นะสีดำนะคะหน้าถนนเลย มีเพื่อนบ้านเยอะอย่างที่เปิ้ลถ่ายเมื่อกี้ให้ดูนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปด้านหน้านะคะ อันนี้บริเวณข้างๆบ้าน แปลงนี้ทำเลดี ติดถนนลาดยาง มีเพื่อนบ้านน้ำไฟสะดวก ใกล้ตลาดนัดใกล้เซเว่นเซเว่นนี่อยู่ประมาณ หนึ่งกิโลได้นะคะใกล้กับบ้านหลังเนี้ย ใกล้ๆกับบ้านนะข้างๆบ้านก็มีร้านตัดผมนะคะแล้วก็เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะอยู่ตรงนี้แหละใกล้ๆกันเลย เดินดูหน้าบ้านนิดหน่อยนะคะ ก็พี่ๆท่านใดนะคะสนใจมาซื้อเลยนะคะรีบนะคะแปลงนี้ด่วนๆร้อนเงินเลยนะคะ สำหรับวันนี้เปิ้ลก็ล่ำลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ